อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 30 มิถุนายน 2024 นะครับ ผ่านครึ่งปีไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนฟุตบอลยูโร 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้ายคิกออฟกันอยู่ 2 คู่นะครับ 2 ช่วงเวลานะครับ คู่แรกนะครับ สวิตเซอร์แลนด์พบกับอิตาลีนะครับ ก็หักปากกาน้อยนึงนะครับ ก็สวิตเซอร์แลนด์ชนะอิตาลีไป 2-0 นะครับ แล้วก็เจ้าภาพนะครับพบกับเดนมาร์กเวลา 2:00 นในประเทศไทยนะครับ ตามเวลาในประเทศไทย ชนะเดนมาร์กไปได้ 2-0 ไม่ทำให้แฟนบอลเจ้าบ้านผิดหวังนะครับ ก็สรุปก็คือสวิตเซอร์แลนด์เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย แล้วก็เยอรมันเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็น 2 ทีมแรกนะครับ สำหรับคืนนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการละทั้งปวงนะครับ สโลวาเกียนะครับพบกับอังกฤษนะครับ เป็นช่วงแรกนะครับ 5 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยนะครับ PPTV แล้วก็ True 3 นะครับ เป็นเจ้าภาพในการ ถ่ายทอดสดนะครับ อังกฤษไม่มีฟิลโฟเดนครับไม่มีฟิลโฟเดนที่บินกลับไป เมื่อวันก่อนนี้ ก็ทำให้ความร้อนแรงทางด้านกลับซ้ายหรือทางขวาก็ตามแต่โค้ชจะ จับไว้ในแผงหน้า ลดลงไปหรือเปล่าหรือว่า อาจจะไหลลื่นก็ได้ นะครับเอาใจช่วยทีมอังกฤษนะครับแอดก็เชียร์อังกฤษอยู่ ตี 2นะครับสเปนพบกับจอร์เจียนะครับ PPTV แล้วก็ True 3 เช่นเดิมนะครับก็ หวังว่าสเปนไม่น่าจะมีปัญหานะครับพบกับจอร์เจียเนี่ยจอร์เจีย แต่ว่าให้มองถึงการดวลจุดโทษและต่อเวลาไปน้อยหนึ่งครับ ไม่มีทัวร์นาเมนต์ไหนที่ว่าจะไม่มีการดวลจุดต้องมีสักคู่หนึ่งครับที่ต้องดวลจุดโทษกันนะครับ ครับผม แอดทำโปรแกรมไว้รัวๆเลยครับ ฝรั่งเศส พบกับเบลเยียมโปรตุเกสพบกับสโลวาเนียในวันที่ 1 และวันที่ 2 นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ 5 ทุ่ม โรมาเนียพบกับเนเธอร์แลนด์แล้วก็ออสเตรียพบกับตุรกีนะครับ ในวันที่ 2 และวันที่ 3 นะครับติดตามรับชมกันได้นะครับ เมื่อวานนี้ U16 ช้างศึกตัวน้อยทีมชาติไทยเรา สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอล U16 ปีชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ไปได้สำเร็จนะครับชนะมาเลเซียไป3-1โอ้ตบมือรัวๆเลยโอ้ใจได้ใจน้องเขาได้ครับแหมแอดนั่งดูอยู่ในรถอยู่ ขับรถไปด้วยแล้วก็มองมอนิเตอร์ไปด้วยโอ้โหใจสู้ทุกคนเลยครับ อาจจะมีภาพกดดันกันหน่อยอะไรประมาณนี้กดดันตามเกมนั่นแหละน้องๆก็อายุยังน้อยอยู่ แต่ควบคุมอารมณ์ได้ดีถึงแม้ว่าจะมีใบเหลืองปะปลาย แต่ว่าน้องเขาสู้มากเลยสู้ ก็ได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นผลสำเร็จแหม แอดมีอยู่คลิปเล็กๆคลิปหนึ่งประมาณนาทีเศษๆนะครับคนเข้ามาดูเพียบเลย <laughs> แล้วก็ วางไว้ตอนก่อนแข่งนะครับหลังแข่งแอดไม่ได้วางหรอกเพราะว่าทราบผลกันแล้ว ก็ดีใจครับรักษาสุขภาพนะครับแอดก็ได้นอน วันละ 2-3 ชั่วโมงดูบอลเนาะคนรักบอลเนี่ยทำไงได้ครับ ฮะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ